ริงๆแล้วหน้าที่มนุษย์ไม่ใช่หน้าที่ทำให้มันปรากฏ หน้าที่มนุษย์ไม่ใช่สิ่งนั้น แต่หน้าที่มนุษย์คือ สั่งการแล้วเดี๋ยวมันปรากฏ หน้าที่ให้มันปรากฏนั้นเป็นหน้าที่จักรวาล เวลาที่ เราไปแทรกแซงมันเปรียบเหมือนอะไร เวลาที่เราอะคิดถึงการกระทำคิดถึงการลงมือทำเวลาที่เราเครียด เวลาที่เราไปวุ่นวายเขาเกินไป ปล่อยปล่อยบ้างเคยมีลูกไหมเคยมีหลานไหมคะกดดันหลานมากเกินไปกดดันลูกมากเกินไปลูกยิ่งช่วงวัยรุ่นนี้แบบแตะต้องไม่ได้เลยนะแตะต้องเยอะนี่คือแบบฟิตฟัดนะ วัยรุ่นนี่ sensitive นะ จักรวาลเหมือนกัน The Spirit เหมือนกัน อย่ายุ่ง อย่ายุ่งกับฉันเยอะ ปล่อยให้ฉันลงมือทำ เธอบอกมาก็พอว่าเธอต้องการอะไร แล้วที่เหลือเดี๋ยวฉันส่งให้เธอเอง ว่าเธอจะต้องทำอะไรว่าเธอจะต้องเรียนกับครูคนไหนว่าเธอจะต้อง action ยังไง เดี๋ยวเธอจะได้รู้เองอะไรที่เธอไม่ต้องรู้ก็ไม่ต้องรู้ ลำใหญ่ บางคนจู้จี้จุกจิกเกินไปลูกไม่รักละลูกไม่สนละ จริงไม่จริง ลูกเกลียดด้วยซ้ำแต่บางทีพ่อแม่ที่แบบปล่อยปล่อยบุฟเฟ่ลูกบุฟเฟ่ ทำอะไรกินเองไปลูกไปไปหาเล่นหาเลาะแถวนู้นไปลูกไป เดี๋ยวถึงเวลาเดี๋ยวแม่ไปรับ เด็กพวกนี้โตมาอย่างสดชื่น เพราะเขามี free will เขามีอิสระในการสร้างสรรค์เขามีอิสระในการเล่นแม่ไม่ห้ามแต่แม่จะคอยดูห่างๆนั่นคือการปล่อยวาง คุณเป็นห่วงลูกฉันใด จักรวาล อันเป็นที่รักของเราก็เป็นห่วงเราเหมือนการที่เราห่วงลูกฉันนั้น